กราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้กระผมขอเชิญชวนชมนะครับในส่วนของรถครอบครัวรถอเนกประสงค์หลาย ๆ ท่านถามมาว่าทำไมไม่ทำเป็นแบบสปอตโฆษณาดูบ้างนะครับก็วันนี้ลองชมนะครับว่าจะเป็นไปได้หรือไม่นะครับถ้าเราจะทำแบบสปอตโฆษณา Toyota Avanza ครับรถครอบครัวรถอเนกประสงค์เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกับ Toyota Avanza ครับเครื่อง1,500เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนปี 2013 ครับรถครอบครัวนะครับเน้นใช้งานอำนวยความสะดวกนะครับเครื่อง1,500เติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงครับเอาไปใช้งานกันได้เลยครับรถโดยรวมได้สวยนะครับใครที่สนใจอยากได้ใช้งานภายในก็เป็นเบาะผ้ากระจกไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า 4 บาน ใช้งานได้ครบสมบูรณ์นะครับรถโดยรวมเรียกว่าสวยนะครับเป็น 7 ที่นั่งเน้น 4 คน 5 คนเดินทางใส่ของได้นะครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทำแบบแนวสปอร์ตโฆษณาแต่ผมว่ามันคงจะไม่คือนะครับก็ท่านชอบก็มาชมเช็คดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านนะครับอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะครับสำหรับคันนี้ออกเป็นอันว่าถ้าใครชอบก็กด 1 กด 1 มาให้หน่อยนะครับใครไม่ชอบก็กด0มาเลยครับสำหรับการทำภาคเสียงเป็นแนวนี้นะครับคันนี้นะครับโดยรวมได้สวยนะครับเป็นตัวรองท็อปปี 2013 นะครับ 179,000 บาทนะครับเน้นอำนวยความสะดวกใช้งานนะครับ ผ่อน 3,900 โดยประมาณนะครับผ่อนชิวๆผ่อนได้ 6 ปีนะครับ 179,000 บาท เครดิตดีออกรถได้เลยนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายก็ได้นะครับสำหรับคนเครดิตดี รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับเอาไปใช้งานกันได้เลยครับกับราคาที่เปิดมาสุดจะคุ้มแน่นอนครับ 179,000 บาทครับใครจะซื้อสดมีบริการจัดส่งทั่วไทยครับจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยใครที่สนใจอยากได้ใช้งานก็โทรเจรจาสอบถามมาได้เลยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับอาจจะเป็นแอลตลกไปซะแล้วนะครับสำหรับคันนี้ก็ลองชมดูได้นะครับใครสนใจโทรเจรจาโทรสอบถามนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับราคาประหยัดเป็นรถครอบครัวรถ7ที่นั่งขนาดกระทัดรัดนะครับไม่ใหญ่ไม่โตเน้นอำนวยความสะดวกนะครับเดินทาง5คน6คนไปได้ใส่ของได้นะครับก็ลองชมพิจารณานะครับ 179,000 บาทนะครับคันนี้ก็ต้องแจ้งอีกหนึ่งอย่างนะครับเนื่องจากว่าด้านหน้านะครับจะมีชนมาหน่อยนะครับแต่ไม่ได้หนักอะไรนะครับเราเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับก็แจ้งตรงไม่มีหมกนะครับมีชนด้านหน้านะครับแต่ไม่ถึงตัวเครื่องนะครับก็เก็บงานทำเนียนสวยเหมือนเดิมแล้วนะครับฉะนั้นใครที่สนใจชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับมีชนมานะครับก็แจ้งตามตรงนะครับไม่มีหมกนะครับรถได้สวยสภาพนี้นะครับ 179,000 บาทนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยมีแผลมีบาดแผลมาก็เป็นไปตามรถมือสองนะครับแต่เราก็ไม่ได้โกหกนะครับเพราะว่ารถยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับเมื่อเราเช็คแล้วเขาเก็บงานมาดีแล้วก็นำเสนอนำส่งต่อให้กับสมาชิกที่สนใจได้ก็จะได้ราคากับสภาพไปนะครับสีสวยเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่มีดังเกียร์เครื่องยนต์ก็ใช้งานได้ปกตินะครับเพราะไม่ได้มีผลต่อเครื่องยนต์นะครับส่วนการที่เป็นแผลด้านชนมาก็เก็บงานเรียบร้อย